สวัสดีค่ะทุกคนเรามารู้จักอะโวคาโดพันธุ์ชมพูสยามกันนะคะ นี่ก็คือ อะโวคาโดพันธุ์ชมพูสยามนะคะ นี่ เราเก็บมาแล้วก็เอามาแช่ตู้เย็นไว้นะคะ อันนี้ใช้เวลานะคะ ตั้งแต่ที่เขาออกดอกนะคะ จนได้กินลูกเนี่ย ก็ประมาณ 6 เดือนเลยทีเดียวนะคะ หนึ่งลูกเนี่ยโอ้โหน้ำหนัก น่าจะประมาณ ครึ่งกิโลนะคะ2ลูกก็ประมาณ1กิโลนะคะ ก็จะเห็นว่านี่คือผลผลิตที่เราได้นะคะ หลังจากที่เราปลูกมา2ปีนะคะ เราก็เห็นการเจริญเติบโตของเขานะคะ แล้วเราทิ้งไว้ให้เขาสุกนะคะ ประมาณ 2-3 วันแหละ หลังจากเก็บมานะคะ เนื้อเขาก็จะแบบอร่อยหวานนะคะ แล้วก็มาทำเมนูที่ชอบ เมนูที่ใช่ได้เลยนะคะ เป็นอีก หนึ่งผลไม้นะคะ ที่ควรแก่การรับประทานนะคะ ถ้าเป็นชมพูสยามเนี่ย รสชาติเขาก็จะแบบมีความหวานกลมกล่อมนะคะ ละมุนเลยทีเดียวนะคะ ถ้าเป็นอะโวคาโดพันธุ์อื่นๆเนี่ยเขาจะจืดมากนะคะ นี่คือ เราก็เก็บจากสวนนะคะ ซึ่งในสวนก็จะเป็น อะโวคาโดอินทรีย์นะคะ เราก็ไม่ได้ใช้เคมีใดๆเลยนะคะ ถ้ามีโอกาสก็ลองนะคะ เอาไปปลูกที่บ้านดูเนาะ สนใจก็ทักทายกันมานะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ